สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาเด้อจ้ามื้อนี้มากินข้าว เป็นหกหกบ่ข้างหลัง มากินข้าวตำแครอทจ้ะ ตำแครอทกับ ปลาแซลมอน ตำแครอทปลาแซลมอนแล้วก็ปิ้งหมูเมื่อวานนี้จ้ะปิ้งหมู ข้าวเหนียว แล้วก็ พะโล้ไก่ พะโล้ไก่จ้ะ กินไปคุยไปเนาะค่ะพี่น้อง กินไปคุยไป เอามันทามือกันเพิ่งเรียนมาได้ สามเสาร์สามเสาร์แล้วก็อาทิตย์นี้อ่าเรียนอาทิตย์หนึ่ง เต็มอาทิตย์ห้ามื้อแล้วจ้ะแล้วก็ แล้วก็เหลืออีกสองอาทิตย์เหลืออีกสองเสาร์จ้ะ เรียนทุกวันเสาร์เหลืออีกสองเสาร์ก็จบ เพราะว่ากวางเรียนยี่สิบชั่วโมงจ้ะ มาพี่น้อง อยากกินตำบักหุ่งบ่มีบักหุ่ง มีแครอท ลองตำแครอทบ่ค่อยมักกินแครอทเด้อ ตำน้อยๆมึงจ้าพี่น้อง มันอยากเนาะ ทำไรไหล อืม แซ่บเหมือนกันอืม แซ่บ ตำหน่วยเดียว หน่วยน้อยๆแครอทพี่น้อง พอให้หายอยาก กับข้าวเหนียวอืมอืม มาเด้อ ดูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้มีมาเฮ็ดคลิปกินจั่งซี้มีแต่เฮ็ดแนวกิน อืม แซ่บ แนวกินหลายคักเต็มไป กินบ่เบิดดอก อืม หอมบั่วก็บ่มี บ่ต้องกินตำบักหุ่งแล้วพี่น้องตำแครอทน่ะ บักหุ่งมันแพงโพดกินตำแครอทนี่ล่ะ ปลาแซลมอน มาพี่น้องแซ่บแฮง <coughs> สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ติดตามนะจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะขอบ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมกันนะจ๊ะฮักกันไปยาวๆเด้อจ้ะ อาทิตย์นี้ลงคลิปดูก็อย่าอย่าฟ้าวเบื่อกันนะจ๊ะ อาทิตย์นี้หยุดหยุดเรียนภาษา เรียนภาษามันก็ดีเด้อจ้ะ จากปกติที่ ที่กวาง กวางเว้าได้ <coughs> ที่ที่กวางเว้ากับหมู่ เราใส่แกมเราใส่ประโยคจั่งซี้ จากที่เราใส่ประโยคบ่ถูกก็เรามาเรียนใหม่เราก็จะใส่ให้มันถูกอะ มันสิ ให้คนเข้าใจยามเราเว้าได้ดีกว่า ปลาแซลมอน แซลมอนใส่กับตำแครอท อืม แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อ๋อ อือฮึ ผักบ่กิน เผ็ดเผ็ดเผ็ด หามือเลยนะพี่น้อง พะโล้ไก่พี่น้อง ตุ๋นไก่พะโล้ไก่ อาจสิบ่เผ็ดสำหรับ พี่น้องนะจ๊ะ กวางนี่เผ็ดเผ็ดใส่พริกสามหน่วยหนึ่ง กินหลายก็บ่ ย้านแสบท้อง แสบท้องมาบ่เป็นตาอยู่พี่น้อง โรคกระเพาะ อืมแซ่บเลย มา มากิน ตำแครอทเทื่อแรกนี่พี่น้อง บ่เคยตำกินจักเทื่อ เคยตำบักหุ่งตำแตง แต่ตำบักม่วงยังบ่ตำกินอยู่ ม่วงกับแพง ฮู้แล้วบัดนี้ ตำแครอท พี่น้องจ๋า <coughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางเนี่ยจ้ะ เพื่อเป็นเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ คอมเมนต์ด้านล่างเลยจ้ะเดี๋ยวกวางไปหา ไปเยี่ยมชมทุกบ้านจ้ะกลับไปหาทุกบ้านแต่ว่าจะไป ไปช้าไปจะไปจะไปช้าน้อยนึงเด้อจ้ะเพราะว่ากลัวมันหลุด เพราะว่า ของกวางนี่หลุดหลายคักจ้ะ บ่รู้ว่าของผู้ใดหลุดแน่เนาะจ้ะแต่ว่าก็สิกลับคืนไป ติดตามเลยจ้ะ ก็สิพยายามไป ถ้าไปเร็วบ่ได้เนาะจ้ะ มันสิหลุดอีก มื้อนี้ก็ ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้าหวัดดีจ้า